ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Sala Garment by Yokkie Cad นะคะวันนี้ก็จะมาทำการ setting เกี่ยวกับเรื่อง grain line นะคะพอดีมีเพื่อนๆ คอมเมนต์เข้ามาว่าอยากจะทราบว่าโปรแกรมของ Richpeace เนี่ยเราจะเปลี่ยนเกณฑ์ผ้ายังไงนะคะ อันแบบที่หนึ่งก่อนนะคะ เราคลิกคำสั่งเกณฑ์ผ้านี้นะคะ แล้วเราก็คลิกเมาส์ซ้ายปล่อยนะคะ แล้วเลื่อนเมาส์ไปตามทิศทางที่เราต้องการอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ แต่ถ้าเราต้องการเซตว่าเป็นผ้า one way two way นะคะ ให้มาที่ option system นะคะ setup จากนั้นก็เข้า grain line setup นะคะ มันก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ ว่าเราต้องการเป็นแนวนอนแนวตั้ง one way หรือ two way นะคะ อันนี้ถ้าเราลองเลือก one way นะคะไม่เป็น one way อีกขอเดี๋ยวลองอีกครั้งนะคะ เราเลือก grain line ตัวนี้ multi ถ้าเราคลิก grain line แต่ถ้าเราลอง draft ชิ้นใหม่อีกชิ้นหนึ่งอ่ะลองลองดูก่อนนะคะนะคะแล้วก็ลอง draft ดูเห็นไหมคะว่า grain line ขึ้นมาแล้วนะคะเอ่อคราวนี้ถ้าชิ้นงานที่มีการ draft แล้วเราต้องการจะเปลี่ยนเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะคะ สมมติเราต้องการเปลี่ยนนี่ค่ะ double click ที่ชิ้นนะคะ แล้วเราก็จะมาเลือก one way นี่นะคะ และ apply สังเกตไหมคะ ว่าอันนี้เป็น one way แล้วมีสอนเดียวเห็นไหมคะ แล้วถ้าเราเป็น four way ก็จะมีสี่อัน สังเกตข้างล่างนี้นะคะ เราเราไม่กด apply นะ เพราะถ้า apply มันจะเอาเอาชิ้นอื่น เราเอาชิ้นนี้นะคะ เราคลิกโค้ดก่อน คลิกที่ชิ้นนี้นะคะ เอาเอาเมาส์เมาส์ชี้แล้วก็กดด้วยคันเคาะนะคะ จะเป็นการเลือกสถานะว่าชิ้นนี้เนี่ยเราต้องการทำงานกับเขานะคะ เลือกมาเราเอา one way นะคะ จากนั้นโค้ด One way Apply One way แล้วเห็นไหมคะ จากนั้นมันระบบมันจะวิ่งมาทางชิ้นต่อไปนะคะ เรานำเมาส์มาคลิกที่ชิ้นที่เราต้องการแก้ไขนะคะ แล้วก็ดับเบิลคลิก เลือกว่าต้องการ one way two way นะคะ แต่ถ้าต้องการเซตให้ ทั้งระบบเหมือนกันหมด เราจะไปที่ Option นะคะ System Setup แล้วก็ Grain Line Info นะคะ ขอบคุณค่ะ